สิบปัญหาของคาเฟอีนที่ส่งผลต่อคุณแม่ตั้งครรภ์และคุณแม่ให้นมมีอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะคะ ซึมผ่านไปถึงทารกได้ค่ะ ข้อสองทำให้คุณแม่ปัสสาวะบ่อย ข้อสามทำให้ผิวเสียค่ะ ข้อสี่เป็นสาเหตุของการเกิดภูมิแพ้ ข้อห้าทำให้ผมร่วง ข้อหกนะคะ อันตรายต่อประสาทตา ข้อเจ็ดทำให้ขาดธาตุเหล็ก ข้อแปดอาจทำให้เด็กมีความพิการแต่กำเนิดค่ะ ข้อเก้านะคะ จะส่งผลให้คุณแม่เนี่ยมีความดันโลหิตสูงค่ะ และข้อสิบนะคะ ขัดขวางการขับถ่ายของทารกนั่นเองค่ะ นั่นเป็นสิ่งที่เป็นอ่านข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะ มันอาจจะเกิดขึ้นได้กับคุณแม่บางท่าน หรืออาจจะไม่เกิดก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องทานคาเฟอีนเลยก็ได้ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีกาแฟดีคาฟที่เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็คุณแม่ให้นมบุตรด้วยนะคะ เราเนี่ยอยากให้คุณแม่ทุกคนได้ทานกาแฟสมใจอยาก เพราะว่าตัวเบนเองเบนก็เป็นคนที่ทานกาแฟเหมือนกัน นี่ค่ะอยากให้ลองเลยนะคะ เป็นกาแฟที่ไม่มีคาเฟอีน กาแฟดีคาฟที่มีวิตามินที่เราเลือกมาให้คุณแม่ทุกๆท่านแล้วนะคะ มีทั้งแคลเซียม มีทั้งงาดำ มีทั้ง zinc มีคอลลาเจน พรีไบโอติกนะคะ แล้วก็มีอีกหลายอย่างมากที่เหมาะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์แล้วก็คุณแม่ตั้งท้องด้วย เราอยากทานกาแฟแล้วเราก็ได้ทาน รวมถึงวิตามินทุกอย่างที่คุณแม่ควรจะต้องการเนี่ยนะคะ อยู่ในซองนี้แล้ว มีมาให้แล้ว ลองดีกว่าเนาะ